สวัสดีครับคณบดีพบคนสวนดอกของเราเดือนนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามีเรื่องดีๆมากมายที่เกิดขึ้นในคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยเฉพาะความร่วมมือกับต่างประเทศและได้รับรางวัลของบุคลากรของคณะนะครับเรื่องแรกผมต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาแพทย์ชนิพานะฮะโรจนวิสกุลนักศึกษาแพทย์ปีหนึ่งในโอกาสได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับในการแข่งขันโครงร่างวิจัย Medical Research Proposal Competition ที่กรุงเทพมหานครนะครับในหัวข้อ Mental Health First Aid A Way to Improve Thai Medical School Mental Health นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของนักศึกษาปีหนึ่งที่ได้รับรางวัลนะครับ ส่วนรางวัลที่สองก็คงจะเป็นส่วนรางวัลของการตอบปัญหาการบูรณาการทางการแพทย์ของนักศึกษาแพทย์ของเรานะครับก็คือ เอส ทู พี นะครับวันนั้นก็มีการร่วมมือระหว่าง ของนักศึกษาของภาควิชาของทางคลินิกกับพรีคลินิกชั้นสองปีมาร่วมกันตอบปัญหานะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของคณะแพทยศาสตร์เพื่อก้าวสู่การเรียนรู้ในระดับของคลินิกและพรีคลินิกที่ทำงานร่วมกันนะครับ เรื่องที่สามผมมีโอกาสได้ไปเปิดประชุมวิชาการนะครับของภาควิชาสูตินรีเวชนะครับก็คือเชียงใหม่ Conference of โอ บี จี วาย เอ็น หรือ ซี ซี โอ จี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับและพร้อมในขณะเดียวกันก็มีมอบรางวัลศิษย์เก่าของภาควิชาสูติศาสตร์นะครับคนแรกก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนายแพทย์อลงกรณ์ชูวิทย์นะฮะศิษย์เก่าด้านบำเพ็ญประโยชน์นะครับท่านที่สองคือแพทย์หญิงสาวิตรีพานพนัสนะครับศิษย์เก่าด้านวิชาการทั้งสองคนก็มีความโดดเด่นนะครับในการช่วยทำให้ชื่อเสียงของศิษย์เก่าคณะแพทยศาสตร์โดยเฉพาะภาควิชาสูเป็นที่รู้จักและบำเพ็ญประโยชน์และด้านวิชาการในระดับประเทศนะครับ ผมได้เป็นประธานร่วมในการถวายเวชภัณฑ์สังฆทานแก่พระธรรมจาริกจำนวนสามร้อยรูปนะครับอย่างที่ทราบนะฮะพระธรรมจาริกหลังจากออกพรรษาจะต้องไปอยู่ที่วัดเล็กๆนะครับในตำบลหรือในอำเภอต่างๆนะครับก็ในส่วนนี้ก็คงจะช่วยทำให้พระธรรมจาริกมีความสมบูรณ์แบบในการดูแลแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนนะครับพร้อมกันนี้ทางหน่วยแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลสวนดอกก็ไปออกหน่วยในเวลาเดียวกันนะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกนะครับ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตอนนี้เราเดินมาครบ หกสิบห้า ปีอย่างที่เราทราบนะครับการเดินทางนี้ในส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือเรามีโรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เป็นเวลา หก ปีแล้วนะครับปีนี้ก็ควรเพื่อเฉลิมฉลอง หกสิบห้า ปีของคณะแพทยศาสตร์ของพวกเราเราได้ทำการเตรียมพิธีทำปอยหลวงนะครับเพื่อเฉลิมฉลองโรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ซึ่งคิดว่าจะจัดวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคมนะครับวันนั้นก็มีพระผู้ใหญ่นะครับมาร่วมกันประชุมและทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ขอให้ทุกท่านช่วยติดตามและเราจะทำต้นปอยหลวงนะครับเพื่อเฉลิมฉลองของโรงพยาบาลสงฆ์ครบรอบ หก ปีฉลอง หกสิบห้า ปีของพวกเรานะครับ ผมเป็นประธานนะครับในการจัดนิทรรศการเนื่องในโอกาส หกสิบห้า ปีคณะแพทย์ในหัวข้อของข้อเข่าเสื่อมนะฮะที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะอย่างนี้เราที่เราทราบนะครับว่าเดี๋ยวนี้เราเป็นสังคมคนสูงอายุโรคของข้อเข่าเสื่อมก็เป็นโรคหนึ่งที่เราพบบ่อยภาควิชาออร์โธปิดิกก็ได้จัดส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญในการบริการชุมชนหรือให้วิชาการของชุมชนนะครับในส่วนฉลอง หกสิบห้า ปีของพวกเรานะครับ ผมไปเป็นประธานนะครับและปาฐกถาในงานประชุมครั้งที่ สิบสอง ของไทย Orthopedic Trauma Annual Congress นะฮะหรือว่า โทแคก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับอย่างที่เราทราบนะฮะว่าอุบัติเหตุก็เป็นโรคหนึ่งนะฮะที่มีความสำคัญและก็มีผลกระทบต่อสาธารณสุขไทยนะครับ ภาควิชาออร์โธปิดิกเช่นเดียวกันนะฮะได้จัดการประชุมนี้มีวิทยากรมากมายทั้งทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีต่างประเทศมาร่วมกันเพื่อฉลองฉลอง หกสิบห้า ปีของคณะแพทยศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับ ในโอกาสเดียวกันในเดือนที่ผ่านมาผมต้อนรับนะครับ Professor ยามุสุติ นากาตะมาจากนารา Medical University ซึ่งมีความร่วมมือทางด้านวิชาการและก็การวิจัยกับทางภาควิชา Anatomy หรือว่ากายวิภาคศาสตร์แล้วก็สาขานิติวิทยาศาสตร์กระดูกและฟันนะครับเรามีความร่วมมือกันเพื่อเสริมพันธกิจของคณะในการก้าวสู่ความเป็น international และก็มีความร่วมมือในระดับการวิจัยร่วมกันนะครับ อีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของพวกเราได้ลงนามความร่วมมือนะครับกับ เอ็ม โอ ยู กับ Charity นะครับซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยสงขลากับ Charity นะครับเพื่อให้ดำเนินการเรื่อง Medical Education และการวิจัยและก็การศึกษาด้านการแพทย์นะระหว่างสี่สถาบันนะครับ ผมมีโอกาสได้เยือนสหรัฐอเมริกานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการร่วมมือครั้งใหญ่ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งเรามีความร่วมมือกับ ยู ซี แอล เอ กับ ยู ซี เอส เอฟ นะครับพบนะฮะ Professor Susan นะครับด้วยความร่วมมือของ โอมิก หรือว่า Basic Cardiovascular Research นะครับที่ Beecroft ของ Microbiome ที่ University of California นะครับในโอกาสเดียวกันได้ปรึกษาเรื่อง Mental Health และก็ Addiction นะครับซึ่งเรามีความโดดเด่นที่ภาควิชา Family Medicine ของพวกเรานะครับกับ ยู ซี แอล เอ นะครับก็เป็นโปรแกรมต่างๆที่ทำงานร่วมกันนะครับก็มีโอกาส sign เอ็ม โอ ยู หรือว่ามีความร่วมมือด้าน เอ็ม โอ ยู นะครับก็ต้องบอกว่า ยู ซี แอล เอ เป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของโลกนะครับก็มีความร่วมมือกับ Davis Steffen นะครับ School of Medicine วันนั้นเรามีความร่วมมือคงจะต่อยอดไม่เพียงเฉพาะปัญหาของเรื่อง Global Health อย่างเดียวปัญหาต่างๆงานวิจัยต่างๆของคณะแพทยศาสตร์ได้ขยายออกไปทำความร่วมมือกับ ยู ซี แอล เอ และก็ ยู ซี เอฟ เอส นะครับผมมีโอกาสในช่วงเดียวกันได้ไป ยู ซี เอฟ เอส นะครับของสหรัฐอเมริกาพบกับ Professor Clark นะครับซึ่งเป็นศิษย์เก่านะฮะเคยมาเยี่ยมเยียนคณะแพทยศาสตร์ของเราเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ววันนี้เขามีการร่วมมือด้าน Global Health เช่นเดียวกันและทำให้เกิดมีความร่วมมือระหว่าง ยู ซี เอฟ เอส กับคณะแพทยศาสตร์เราอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ในช่วงเดียวกันผมมีโอกาสได้เจอ Professor Hansen นะครับซึ่งเป็น Head ของ Department ของ Psychology หรือว่า Mental Health นะครับอยู่เป็น Director ของ Semel Institute of Neuroscience แล้วก็ Human Behavior นะครับก็อย่างที่เราทราบนะฮะปัญหาของ Mental Health แล้วก็ Global Health ก็คงเป็นปัญหาหนึ่งที่โลกมีมากมายนะครับและมี Impact ต่อสาธารณสุขของโลกนะครับวันนั้นก็มีการพูดคุยและต่อยอดความร่วมมือเราอย่างชัดเจนนะครับก็เป็นทริปที่ผมมีโอกาสที่เดินทางไปสหรัฐอเมริกานะครับแล้วในขณะเดียวกันผมก็มีโอกาสได้พบกับ Dean ของ Public Health ของ ยู ซี แอล เอ นะครับก็ได้การพูดคุยกันในเรื่องของ Global Health เชิงลึกนะครับผมคิดว่าวันนี้เราจะนำ Global Health Research Center ของพวกเราก้าวสู่ความเป็นนานาชาติ และเป็น flagship ของคณะแพทยศาสตร์ของเราฉลอง หกสิบห้า ปีของคณะแพทยศาสตร์ของพวกเรานะครับ ที่เมืองไทยนะครับเรากลับมามีการประชุมสำคัญอันหนึ่งก็คือ Second International Symposium of Medical Decision Science นะครับการร่วมมือเกี่ยวกับเรื่อง Data Science Research นะครับกับ Professor ชิชังชางนะครับของ Chuan Medical University อย่างที่เราทราบนะครับว่าข้อมูลทางการแพทย์โดยเฉพาะของโรงพยาบาลมีความสำคัญอย่างยิ่ง เรามีการต่อยอดเรื่องงาน Research และก็มีการต่อยอดเพื่อนำไปใช้ในส่วนของการพัฒนาโรงพยาบาลนะครับ Data Science เป็นส่วนหนึ่งที่เรามีนักศึกษากลุ่มนี้ และก็มีเชิงรุกในการทำวิจัยของคณะแพทยศาสตร์เราในปีครบรอบ หกสิบห้า ปีนะครับ ในช่วงที่เรามีปัญหาของ พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกปีนะครับในต้นปีของที่เชียงใหม่นะครับ วันนี้ทางคณะแพทยศาสตร์เราได้ทำจัดให้ห้องสุจินโนนะฮะซึ่งเป็นชั้นนำร่องนะครับในการป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มีโอกาสได้ต้อนรับนะฮะนายนิรัตน์นะฮะพงษ์สิทธิถาวรนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็เข้ามาชมระบบนะครับวันนั้นก็มีการพูดคุยกัน แล้วก็ท่านได้เอาโมเดลนี้ก็คงจะเอาไปเล่าให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองได้ฟังนะครับว่าระบบของ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ต่อยอดในส่วนที่พวกเราจะดูแลผู้ป่วย เพื่อป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ในหอผู้ป่วยของพวกเราอย่างเต็มรูปแบบนะครับอย่างที่เราทราบนะฮะเราก้าวสู่ปีที่ หกสิบห้า ของคณะแพทยศาสตร์ขอให้พวกเราเริ่มเฉลิมฉลองนะครับร่วมกันนะครับมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับใน หกสิบห้า ปีเมื่อกี้ตั้งแต่ประชุมวิชาการนะครับการให้ความรู้กับประชาชน และก็มีงานวิจัยที่เป็นเชิงรุกนะครับการความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับและสิ่งที่เราต้องตอบโจทย์ก็คือปัญหาของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งอาจจะเป็นผลกระทบกับภาพรวมของประเทศเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีนะครับ